เป็นลำนำชีวิตของไทบ้านเฮาได้เว้าวอนเรื่องราวคราวหลัง ผู้ห่างบ้านถิ่นฐานไปโดนแสนดน พยายามสร้างต่อก่อฝันเป็นความหวังของครอบครัว ทั้งที่บ่ฮู้ว่าความฝันสิไปสุดอยู่หม้องใดมื้อใด แฮ่งสู้แฮ่งเมื่อย แฮ่งเมื่อยแฮ่งท้อ แฮ่งก้าวไปข้างหน้า เส้นชัยแฮ่งห่างออกไปเรื่อยๆ แฮ่งฝันสูงแฮ่งต่อระยะทางไกลออกไปอีก มื้อใดล่ะ มื้อใดน้อฝันสิฮอดความจริง โลกความจริงมันต่างจากละครที่เฮาเคยเบิ่ง ต่างจากนิยายที่เฮาเคยอ่าน โลกความจริงบางเทื่อมันโหดร้ายเกินไป บทจะใจดีมันก็โคตรใจดีกับเฮาเลย โลกของคนบ้านเฮามันถูกสอนให้บุกให้ลุย แล่นแข่งกับความยากจน บ่ทนกะอด บ่หากะบ่อิ่ม คิดพ้อผู้เฒ่าเด็กน้อยคอยพึ่งพิงอยู่บ้าน มันกะเทิงสู้เทิงท้อ บ่ไหวมื้อนี้ มื้อหน้าก็ต้องไหว บ่มีมื้อนี้ มื้อหน้าก็ต้องมี คิดหวังกันแบบนี้ชีวิตจังสิมีแฮงใจ แฮงใจของเฮาคือคนทั้งบ้าน บ่มีเขา บ่มีเฮา บ่มีเฮา บ้านบ่มีความหวัง ความฝันความหวังที่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เฮาอยู่ในท้องอีแม่ ถูกปลูกฝังเคียงข้างมากับอีพ่อ สอนสั่งลูกให้เข้มแข็งอดทน อยู่ง่ายกินง่าย เป็นคนดีมีน้ำใจ เป็นไทบ้านที่เข้าใจหัวอกคนอื่น แล้วก็อย่าลืมกำพืชเจ้าของ ไปอยู่ไสเฮ็ดให้คนฮัก อย่าไปเฮ็ดให้คนเกลียดชัง บ่ได้หวังให้ลูกเก่ง แต่หวังให้ลูกเป็นคนขยันหมั่นเพียร สู้งานสู้ชีวิต ไปให้สุดทางย่าง แต่ถ้าบ่ไหวอีหลี ให้คืนเมือบ้านเฮาเด้อ คำเว้าคำสอนเฮ็ดให้ลูกหลานจื่อจำ มีฮอยยิ้มเปื้อนน้ำตามาหลายผู้หลายคน หลายฟ้าหลายปี เฮามันเลือดนักสู้ นักสู้พันข้าวเหนียว ไปอยู่ไสบ่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอน บ่ลืมคำสอนคำจมของอีพ่ออีแม่ พ่อตู้แม่ตู้ ครูสอนวิชาชีวิตหลายคน ไปอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้ากันเบิดแล้ว เหลือแต่รูปภาพกับเถ้ากระดูก ให้กราบไหว้ย่อมือบูชา ขอพรให้ปกปักรักษา คุ้มครองลูกหลานไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน เป็นความทรงจำบ่เคยหลงลืมได้จักเทื่อ คิดฮอดก็บอกคิดฮอด ฮักก็บอกว่าฮัก เมื่อยก็บอกว่าเมื่อย แต่ก็ลุกสู้ต่อ ย้อนว่าย้านเจ้าของกลับไปยากจนข้นแค้นคือเก่า บ่มีกะใฝ่หา บ่หาก็อดตาย โลกมันกว้างหลาย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป แต่ความขยันของเฮาบ่เคยเฮ็ดให้คนอดตาย บ่เลือกงาน บ่ยากจน สู้ทนกับโชคชะตาฟ้าดิน สมหวังแน่ผิดหวังแน่ก็ซ่างหัวมันเถาะ ง่ายเกินไปเขาก็บ่เอิ้นว่าชีวิต หนักแน่เบาแน่ก็แล้วแต่ช่วงชีวิต บ่มีไผเลือกเกิดได้ แต่เลือกสิเฮ็ดสิสร้างก้าวเดินตามฝันของเฮาได้ ถ้าบ่หลงทางย่างผิดเส้นผิดกฎหมาย มันก็พออยู่พอกิน สุขทุกข์ตามวิธีทางของไผของมัน ยุ่งยากตากตำสุขซ้ำที่เฮาสู้ไหว คนเฮาซุคนอยู่ได้เพราะความสุข สุขที่ตรงกับใจเฮา อันใดบ่มักกะถิ่มปา อันใดเฮ็ดแล้วมีความสุขบ่เดือดร้อนคนอื่นกะเฮ็ดกะสร้าง เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย เพื่อเฮาคนเดียวบ่พอ แต่เพื่อคนทั้งบ้านเฮานำ เฮาบ่ได้สู้ไปเพียงลำพังโตคนเดียวเทิงโลกเด้อ แต่ต่างคนต่างสู้ไปตามจังหวะชีวิต บางคนแล่นไวแล่นช้าก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน บางเทื่อการแล่นเร็วก็เมื่อยง่ายท้อง่าย การค่อยๆก้าวก็อาจดีกว่า เฮ็ดสู้ในสิ่งที่เฮาถนัด ค้นหาเจ้าของให้พ้อ เพียงพอกับความฝัน แล้วมื้อหนึ่งใจเฮานี่ล่ะสิบอกเองว่าปลายทางชีวิตปลายทางแห่งฝันมันอยู่หม้องใด บ่ว่าความเป็นจริงมันสิโหดร้ายหรือใจดีกับเฮา สุดท้ายความจริงคือความจริง ปรับตัวอยู่กับมัน อิหยังที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีกับเฮาเสมอล่ะ สิ่งใดที่เฮ็ดให้เฮาเสียน้ำตา ก็ปล่อยให้มันเป็นบทเรียนชีวิต บทเรียนจากคราบน้ำตา บทเรียนที่บ่มีตำราแต่สอนให้เฮาฮู้ว่ามื้อหน้าสิแก้มันจั่งใด ท่องจำไว้ว่าโลกนี้มีแต่ความจริงบ่มีแค่คำว่าโลกสวย ชีวิตมันเหมือนเส้นด้าย ตึงไปก็ขาดไว หย่อนไปก็อ่อนแอ ใช้ชีวิตให้พอดับพอดี แล้วเฮาสิฮู้ว่าชีวิตมันมีแค่นี้ เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ดีปานใดแล้ว บอกเจ้าของเตือนเจ้าของเฮาเกิดมาเก่งบ่คือกัน มักคนละอย่างต่างคนละแบบ มักไผมักมัน มักบ่คือกัน ฝันที่แตกต่างคนนั่นสร้างนี่ คนนี่สร้างนั่น หลากหลายทางความคิด แต่โยงใยหากันเป็นสายสัมพันธ์ อย่าลืมว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม มีสายสัมพันธ์เครือญาติหมู่พวกตั้งแต่เกิด สิ่งที่หลายคนโหยหาบ่แม่นแค่ยศฐานะเงินทองความสุข แต่ลึกๆแล้วสุคนต่างโหยหาความฮักความเมตตา ความเข้าใจจากคนรอบข้าง บ่มีไผอยากถูกซัง บ่อยากถูกรังแก อยากให้คนอื่นเข้าใจ ว่าแต่เฮาอยากให้คนอื่นเข้าใจแล้ว ถามเจ้าของดีๆว่าเฮาเข้าใจคนอื่นปานใด โลกความจริงบอกให้เฮาฮู้เขาฮู้เฮา เคารพความรู้สึกของคนอื่นนำ อย่าโหดร้ายกับหมู่กับพวกพี่น้อง อย่าเอาตัวเจ้าของเป็นศูนย์กลางของโลก ให้เอาใจไปแลกใจ บ่แม่นมีแต่เอาเงินไปแลกไปเหยียบย่ำหัวใจไทเดียวกัน ความจริงใจมันสิอยู่นำเฮาได้ดน ถ้าใช้ถูกคนถูกเวลาแล้วก็ถูกหม้อง